สวัสดีครับ อยู่กับช่อง Dream service mdf วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาดูวิธีการตั้งระดับลูกลอยนะครับ ตามค่ามาตรฐานของคู่มือซ่อม Suzuki rc100 นะ อันนี้เป็นคาบูนะครับ คาบูเก่า คาบูทิ้ง ซึ่งผมจะเอามาเป็นตัวอย่างในวันนี้นะ เรามาดูวิธีการนะครับ ก่อนอื่นให้ถอดนะครับ ห้องลูกลอยออกมาก่อน ถ้วยลูกลอยรุ่นนี้มีน็อต4ตัว ถอดออกมาเป็นสกรูหัวแฉกนะครับ ถอดออกมาก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะ อันนี้คือลูกลอยของคาบู Suzuki rc100 นะ เราจะมีวิธีการปรับตั้งยังไงนะครับ วิธีการปรับตั้งขั้นตอนที่1นะครับ หันคาบูลงแบบนี้นะ หันลงแบบนี้ขั้นตอนที่2ก็คือถอดประเก็น ก่อนที่จะทำการวัดและทำการตั้งทุกครั้งต้องทำการถอดประเก็น ถ้วยลูกลอยออกก่อนทุกครั้งเสมอ ค่อยๆแงะออกนะ ประเก็นมันค่อนข้างแข็ง อันนี้มันเป็นประเก็นเก่า หรือถ้าใครจะทิ้งแล้วเปลี่ยนใหม่ก็ไม่เป็นไรนะครับงัดออกเลย นี่ก็แตกแล้วเห็นไหมแตกแล้วประเก็น ขั้นตอนที่1นะครับ หันคาบูลงแบบนี้ ให้ตั้งในระดับที่ราบนะครับ2ปล่อยให้ลูกลอย มันเป็นอิสระนะ ปล่อยทิ้งเลยนะครับ ปล่อยไว้แบบนี้เลย
ให้ทำการใช้เวอร์เนียร์คาลิเปอร์วัดระดับของลูกลอย โดยการวางคาลิเปอร์นะครับลงไปที่ลูกลอยเดี๋ยวผมทำให้ดูนะ ค่ามาตรฐานตามคู่มือซ่อมนะครับอยู่ที่ 23.4 บวกลบ 1 มิล 23.4 บวกลบ 1 มิล ค่ามาตรฐานของระดับนะครับลูกลอย ทำแบบนี้นะครับ อันนี้ผมตั้งล็อกเรียบร้อยแล้วนะ ล็อกเรียบร้อยเดี๋ยวจะวัดให้ดูนะครับเอาเวอร์เนียร์เนี่ยวางลงไปแบบนี้นะครับจะสังเกตเห็นได้ว่าตอนนี้มันยังห่างอยู่นะเวอร์เนียร์กับ ลูกลอยเนี่ยมันยังห่างกันอยู่
ระดับนะครับ ลูกลอยมันอยู่ในระดับที่ต่ำเกินไปนะครับถ้าอยู่ในระดับที่ต่ำแบบนี้ให้เราทำการปรับตั้ง ตัวลูกลอยเนี่ยดันขึ้นดันขึ้นแบบนี้เลยนะ ค่อยๆดันนะครับไม่ต้องดันแรง หลังจากที่เราตั้งเสร็จนะก็ให้มาวัดอีกที นะครับท่านอาจจะไม่เห็นนะครับเพราะมันอยู่ในมุมที่เดี๋ยวมุมกล้องมันเฉียงอยู่เดี๋ยว จะทำให้มุมกล้องอยู่ในระดับที่ อยู่ในระดับพอดีนะ เมื่อตั้งกล้องอยู่ในระดับนะครับ คาบูมันจะอยู่ในลักษณะนี้ หลังจากนั้นนะครับให้มาวัดแบบนี้ปึ๊บ เอาเวอร์เนียเนี่ยตั้งลงไปมันต้องอยู่แบบนี้นะ เห็นไหม ลูกลอยมันขึ้นมาเกือบชิดแล้วนะครับเหลืออีกนิดนึงเดี๋ยวผมจะดันขึ้นไปอีกนิดนึง ค่อยๆดันขึ้นไปทีละนิดนะครับไม่ต้องดันเยอะนะ เห็นไหมปึ๊บ เหลืออีกนิดนึงนะครับ ปึ๊บ ต้องปล่อยให้ลูกลอยเป็นอิสระแบบนี้นะครับเวลาปรับตั้ง ตั้งลงไปปึ๊บจะสังเกตเห็นว่าเวอร์เนียมันยันแล้วตอนนี้เห็นไหมผมเอาเวอร์เนียลง เวอร์เนียมันยันในตัวลูกลอยแล้วเพราะฉะนั้นนะครับเราต้องดันลงมา นิดนึง แล้วปล่อยให้ลูกลอยเป็นอิสระแล้วก็เอาเวอร์เนียตั้งลงไปนะครับ ตอนนี้นะครับ ตอนนี้ระดับนะครับมันได้เรียบร้อยแล้วพอระดับมันได้นะครับมันต้อง ลูกลอยเนี่ยมันจะมาชิดกับอันนี้พอดีนะชิดกับตัวเวอร์เนียคาลิเปอร์พอดีเมื่อเราตั้งเวอร์เนียลงไปนะครับ ถ้าหากมันยังไม่ได้เราก็ตั้งขึ้นอีกปึ๊บดันค่อยๆดันขึ้นนิดๆทีละนิดหลังจากนั้นเราก็มาตั้งใหม่แบบนี้นะครับทำไปเรื่อยๆพอตั้งเสร็จนะ เห็นไหมมันจะมาพอดีกับอันนี้พอดีเลยเนี่ย วิธีการตั้งก็จะมีประมาณนี้นะครับ ฝั่งนี้ก็เหมือนกันนะเห็นไหมมันจะเข้าขึ้นมาชิดพอดีเลย สำหรับตัวลูกลอยนะ ค่ามาตรฐานนะครับย้ำว่าอยู่ที่ 23.4 มิลบวกลบ 1 มิลนะ 23.4 บวกลบ 1 มิลนี่คือค่ามาตรฐานระดับลูกลอยตามคู่มือซ่อมของ Suzuki rc100 ทำไมเราถึงตั้งเพราะว่า ถ้าหากเราตั้งระดับลูกลอยสูงเกินไปน้ำมันมันก็จะท่วมนะครับถ้าหากตั้งต่ำเกินไประดับน้ำมันในลูกลอย มันก็จะไม่พอ มาดูคาบูตัวที่2นะนี่ฮะ ให้เรานะทำเหมือนกับอันแรกเลยคือหันคาบูลงตั้งลงแบบนี้อยู่ในระนาบระดับที่พอดี หลังจากนั้นให้ทำการปล่อยให้ลูกลอยมันเป็นอิสระนะครับปล่อยให้ลูกลอยเป็นอิสระ แล้วทำการ เอาเวอร์เนียเนี่ยมา จับดู ถ้าแบบนี้ ถือว่าลูกลอยเนี่ยสูงนะครับลูกลอยสูง เราตั้งลูกลอยสูงเกินไปอาจมีโอกาสทำให้ ตัวน้ำมันท่วมได้เพราะฉะนั้นเราจะทำการปรับตั้งลูกลอยนะครับ
เขาเอิ้นนุ่นบาทเห็นลูก
ดันขึ้นแบบนี้เลยนะครับ มันจะมีขาที่เข็มลูกลอยอยู่นะ ให้เราดันตัวนี้ลงไปนะ ถ้าหากลูกลอยมันต่ำ ถ้าหากลูกลอยมันสูงให้เรางัดขาตัวนี้ขึ้นมานะครับ หลังจากที่เรางัดเสร็จมาทำการวัด เห็นไหม พอดีแล้ว ตรงขอบของลูกลอยก็คือตรงนี้นะ มันจะเสมอกับบ่าของเวอร์เนียร์คาลิเปอร์พอดีเลย เนี่ยฮะ เสมอพอดีนะครับ วัดฝั่งนี้เสร็จก็ต้องมาวัดฝั่งนี้ด้วย ฝั่งนี้มันสูงเกินนะครับ ฝั่งนี้สูง เราก็ต้องดันนะ ดันให้มันเสมอกันนิดนึง แบบนี้นะ มันก็จะเสมอกันนะครับ เวลาวัดต้องวัดทั้งสองฝั่ง ปึ๊บ แบบนี้นะครับ นี่ก็คือการตั้งระดับลูกลอยตามคู่มือซ่อมของ Suzuki rc100 นะครับ อ่ะ อีกวิธีการหนึ่งนะ อีกวิธีการหนึ่ง เดี๋ยวยกตัวอย่างเอาสั้นๆก็พอนะครับ เอาสมมุตินะ อันนี้เอามาสมมุติเฉยๆเนี่ย ให้เราเสียบสายเข้าไป สายที่มันเป็นสายใสนะครับ แล้วก็ให้ เอาสายเสียบเข้าไปแล้วก็ตั้งคาบูแบบนี้ หลังจากนั้นก็ยกสายขึ้นแบบนี้นะครับ แล้วปล่อยน้ำมันนะ น้ำมันก็จะไหลตามสายขึ้นมาปุ๊บปุ๊บปุ๊บ น้ำมันมันอยู่ตรงไหนก็ให้เราสังเกตดูนะครับ ว่าน้ำมันที่สายเนี่ยมันอยู่ต่ำหรืออยู่ยังไง ถ้าหากน้ำมันมันอยู่ต่ำ แสดงว่าไอตัวน้ำมันในถ้วยลูกลอยมันก็อยู่ต่ำด้วย ถ้าหากมันอยู่สูงนะครับ แสดงว่าไอตัวระดับน้ำมันลูกลอยมันก็อยู่สูงนะครับ น้ำมันที่สายมันอยู่ตรงไหน ระดับน้ำมันในห้องลูกลอยนะครับ มันก็จะอยู่เท่ากันกับสายนี้นะครับ อาจจะไม่เท่ากันร้อยเป๊ะ 100% อาจจะ 90% ก็ได้ เพราะฉะนั้นนะครับ ในการปรับตั้งนะ ระดับมันต้องอยู่เอาเสมอขอบก็พอนะ เสมอขอบนี่ก็พอ หรือถ้าใครมันกลัวมันจะล้นนะครับ ก็ให้ตั้งต่ำกว่าขอบนี่ลงมานิดนึงนะครับ นิดนึงเท่านั้นนะ ก็ให้ดูระดับที่สายนี้นะครับ เวลาเราดูระดับเสร็จ ถ้าหากมันต่ำก็ถอดออกมาแล้วก็ตั้งใหม่ ถอดออกมาแล้วก็ตั้งใหม่ ก็จะมีประมาณนี้เนาะ หรือสำหรับใครที่ตั้งตามมาตรฐานแล้ว อยากให้เพิ่มความชัวร์อีก ก็เอาสายอันนี้มาวัดดูอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะครับ ว่าระดับเนี่ยมันอยู่ประมาณไหนประมาณไหนนะ เอาวิธีการตั้งนะครับ ระดับลูกลอยของคาบู Suzuki rc100 ก็จะมีประมาณนี้นะ เอามาฝากกันนะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆ ไม่มากก็น้อย สำหรับ EP นี้ต้องขอลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ